พี่อะมีเพื่อนสมัยมัธยมหนึ่งคนที่เขาโตมาในบ้านที่ค้าขายของ แล้วปรากฏว่าบ้านเขาอ่ะมันเป็นเหมือนสองชั้นแล้วเหมือนลูกกับพ่อแม่จะตะโกนคุยกันตลอดแบบมาอยู่ไหนหมายความว่ามึงไปไงก็จะตะโกนเสียงดังแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยตลอดเมื่อกี้ถ้าถามว่าจัดการเขายังไง พี่จะกลับมาที่เราจัดการตัวเองก่อนดีกว่าว่า เรื่องแรกครับ empathy เขาได้ไหมว่าเขาโตมาในบ้านที่เขาคุยกันเสียงดัง คือบางทีอะคนบางคนเขาคุยเสียงดังแบบนั้นเป็นธรรมชาติ มันคือการคุยปกติของบ้านเขา ในขณะที่บ้านเราอาจจะโตมาใน background ที่มิลานครับมิลานคะไหนน้องมิลานคะมานี่หน่อยเร็วคือเราก็จะได้ culture ของที่บ้านว่าการคุยสุภาพสุภาพหรือเงียบๆเรียบๆแบบนี้คือสิ่งที่ถูกต้อง เราก็ต้องเข้าใจว่าโลกทั้งใบอ่ะไม่ได้ถูกเลี้ยงแบบพ่อแม่เรา เรา empathy ได้ว่าแต่ละคนเขาก็โตมาแตกต่างกัน มันจะทำให้เราเบาใจลงในระดับหนึ่ง แต่บางคนเข้าใจ concept นี้แบบหัวแต่ใจมันไม่ไปใช่ป่ะ
เออใช่ใช่
การเรียนรู้ตัวเองเรื่องของศาสตร์จิตวิทยาศิลปศาสตร์อาจจะเป็นประโยชน์ ถ้าใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมจริงพิมพ์มาได้นะว่า เอ็น แอล พี เดี๋ยวมีคลาสให้เรียนฟรีประมาณ สอง ชั่วโมง พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้ เพราะจริงๆ ถ้าหากเราเข้าใจเรื่องของจิตใต้สำนึกของเราอะพี่จะบอกว่าสิ่งที่เราโดนโปรแกรมมาตั้งแต่เด็ก เราอาจจะมีความเชื่อว่าเสียงดังเท่ากับโกรธ เสียงดังเท่ากับฉันทำผิด เสียงดังเท่ากับฉันเป็นคนไม่ดี แต่วันที่เราเข้าไปเข้าใจกลไกของจิตใต้สำนึกที่เราจำมาแล้วเราปรุงแต่งมันมาแบบนี้แล้วเราเคลียร์มันได้ว่าจริงๆเสียงดังก็แค่คนเขาถนัดเปล่งเสียงให้มันดัง ไม่ได้มีนัยยะสำคัญอื่นๆ เวลาเราให้ความหมายใหม่กับโลกใบเดิมของเราชีวิตเราจะเปลี่ยนไปเลย มีโอกาสลองศึกษาเพิ่มเติมเรื่อง เอ็น แอล พี ดูครับ ให้ความหมายใหม่กับโลกที่เราอยู่ แล้วเราจะเห็นเลยทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนไป แล้วถ้าคุณอยากเรียนรู้เกี่ยวเรื่องจิตวิทยามนุษย์เพิ่มเติมฟรี พิมพ์มาข้างล่างครับว่า เอ็น แอล พี เดี๋ยวเราเจอกันครับ